แซ่บไม่มีพักน้ำตาลรัวหกช็อตอวดเอวเอสบางเฉียบในเดรสสั้นสุดเซ็กซี่ เรียกได้ว่าขยันเสิร์ฟซีนแซ่บซ่าชวนว้าวให้แฟนๆได้ฮือฮาอยู่ตลอดเลยล่ะค่ะสำหรับนักแสดงสาวดีกรีนางงามอย่างน้ำตาล ชลิตาส่วนเสน่ห์ซึ่งหากใครที่ได้ติดตามเธออยู่ต่อเนื่องจะเห็นว่าสาวเจ้านั้นปล่อยภาพเด็ดสระตีและเกินต้านมาเขย่าใจท่านผู้ชมผ่านทางอินสตาแกรมอยู่ต่อเนื่องแบบไม่เว้นวรรคกันเลยทีเดียว อย่างล่าสุดสาวน้ำตาลก็เพิ่งจะปล่อยช็อตเด็ดเผ็ดมากมาให้ได้กดไลค์รัวๆหกภาพในซีนสวมเดรสสั้นเปลือยหลังโชว์ผิวเนียนและเอวเอสบางเฉียบยืนโพสท่าเซ็กซี่นิดๆหน่อยๆอยู่ริมหน้าต่างเรียกได้ว่าหันซ้ายหันขวามองมุมไหนก็เป๊ะปังสมกับที่สาวเจ้ามันดูแลตัวเองอยู่ไม่น้อยและหลังจากที่เซตภาพแซ่บถูกเผยแพร่สู่สายตาสาธารณชนแล้วนั้นก็มีบรรดาเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนคลับพากันเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์แพ้พ่ายต่อความแซ่บสะดาวเกินต้านของสาวน้ำตาลกันยกใหญ่เลยละจ้า